สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำลิปสติกแบบชาวอียิปต์โบราณกันนะคะ จะเรียกว่าลิปสติกของชาวอียิปต์โบราณก็ไม่ได้เพราะว่าย้อนกลับไปในยุคเมโสโปเตเมีย ผู้คนส่วนใหญ่ใช้ลิปสติกสูตรนี้ในการทาปาก สาเหตุที่เราต้องย้อนกลับไปนานขนาดนี้เป็น 5,000 ปี นั่นก็เพราะว่านักโบราณคดีขุดค้นพบลิปสติกที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลก แล้วมันก็มีอายุตั้ง 5,000 ปีค่ะคุณผู้ชม งั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาใช้อะไรบ้าง เริ่มแรกนะคะ พวกเขาจะนำผงอัญมณีบดละเอียดมาเทใส่ลงไปในจานผสม ผงอัญมณีส่วนใหญ่ที่พวกเขาจะใช้เป็นหนึ่งในส่วนผสมของลิปสติกของพวกเขามักจะมีสารตะกั่วปนเปื้อน เพราะฉะนั้นเราถึงได้เห็นพวกเขาส่วนใหญ่มีอายุกันไม่ถึง 30 ปี เพราะว่าสีแง่แก่ก่อนนะสิคลีโอพัตราด้านหลังนี่ขมวดคิ้วแล้วนะคะผงอัญมณีที่คุณซื้อมาจากพ่อค้าอาจจะไม่ละเอียดมากพอ แล้วก็เลยต้องใช้เวลาบดเพิ่มอีกเล็กน้อย นี่ถึงแม้ว่าคลิปนี้จะดูน่าทำตามก็เถอะแต่อย่าทำเลยนะคะ เพราะว่าสารตะกั่วมันมีผลกระทบร้ายแรงต่อร่างกาย เพราะว่าเมื่อเรารับสารตะกั่วเข้าไปในร่างกายมากๆ ก็จะทำให้เรากลายเป็นโรคโลหิตจาง เราจำเป็นที่จะต้องใช้ไขมันสัตว์เพื่อทำให้ลิปสติกของเรามีความหนืดมากขึ้น แต่ว่ากัดหาไม่ได้ก็ขอใช้วัสลีนไปก่อนนะคะ นี่จะบอกว่าผงอัญมณีตอนแรกมันไม่ใช่ผงอัญมณีจริงๆนะคะ มันเป็นผงอายแชโดว์แล้วนี่ก็คือน้ำมันมะกอกค่ะ ถ้าใครเคยกินน้ำมันมะกอกเพียวๆนี่พูดได้เลยว่ามันมีรสชาติที่ขมมาก แต่ข้อดีของมันก็คือช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นเอาไว้ในผิวได้นานมากๆเลย แล้วก็จะใช้เวลากวนค่อนข้างนานนะคะ จนกว่าลิปสติกจะเป็นเนื้อเดียวกัน มันมีอีกสูตรหนึ่งของคลีโอพัตราที่พวกเขาจะไม่ได้ใช้อัญมณีเป็นส่วนผสมหลัก แต่จะใช้สีจากแมลงโคซินิล ซึ่งไอ้แมลงโคซินิลเนี่ยก็สามารถเอาไปย้อมผ้าได้ เอาไปทำให้หลายๆอย่างเกิดสีสันได้ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็จะได้เห็นผลิตภัณฑ์ลิปสติกบางแบรนด์ที่ยังใช้สีย้อมจากสีโคซินิลอยู่ พอเรากวนลิปสติกของเราจนเนื้อได้ที่แล้ว แล้วก็จะเอาไปใส่ในภาชนะของเรา สิ่งที่น่าสนใจก็คือนักโบราณคดีขุดค้นพบลิปสติกออกมาได้หลากหลาย มีให้เห็นทั้งในเครื่องปั้นดินเผาตลับงา และที่สำคัญสิ่งที่เราจะใช้วันนี้ก็คือเปลือกหอย ใช่ค่ะ ชาวเมโสโปเตเมียใช้เปลือกหอยในการใส่เครื่องสำอาง ไม่ใช่แค่ในลิปสติกแต่ยังเป็นอายแชโดว์และสีทาตัว ก็มีทั้งเปลือกหอยใหญ่เปลือกหอยเล็ก แต่เรื่องบรรจุภัณฑ์ที่เอาไว้ใช้ใส่สีทาตัวเนี่ยกะว่ามันน่าจะมีขนาดใหญ่มากกว่านี้ บางคนก็มีจานผสม เดี๋ยววันหลังน่าจะมาพูดถึงสีทาตัวด้วย พอใส่ตลับหอยมาแล้วผลลัพธ์ในวันนี้ก็เป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ ส่วนสีก็เหมือนสีอายแชโดว์เลย ฉันยอมแคะตลับอายแชโดว์ซึ่งเอามาทำลิปสติกที่ไม่น่าจะได้ใช้ในประจำทุกวัน เพื่อคนทุกคนเลยนะคะ พอคลิปนี้หลุดออกไปก็จะมีน้องพูดว่าพี่กัดคะทำไมเหมือนเอากางเกงมาใส่หัวพี่กัดเลยล่ะคะ อ๋อ พูดกันขนาดนี้พี่ก็ต้องมีความ reduce reuse recycle สิคะ เหมือนกับที่เขาพูดว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมคือการใช้ทรัพยากรโลกให้น้อยที่สุด เรามาเข้าสู่ช่วงสรุปของคลิปนี้กันเลยดีกว่าว่า ทุกคนไม่ควรหาทำตามนะคะ แต่ถึงหาทำตามพวกเธอก็บดอัญมณีให้กลายเป็นผงละเอียดยิบขนาดนี้ไม่ได้หรอก ฉันลองทำแล้วเละแต่ถ้าอยากลองก็อย่าเอามาสควอตบนร่างกาย หรือว่ารับสารพิษเข้าไปในร่างกายโดยตรงนะคะ มันไม่ดีอย่าหาทำอย่าหาทำค่ะเป็นอันตรายต่อชีวิต พวกเธอจะได้สีแง่แก่ก่อนวัยอันควร